สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาต่อกันที่การสอนใช้งานแอป PicsArt นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปก่อนนะครับเราเน้นหน้า Home ไปเลยนะครับ ต่อมานะครับคลิปนี้เราจะมาหน้า Search นะครับ มาดูซิว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นล่าสุดมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่า ผิดหวังมากแอปนี้นะครับพอกดเข้าไปนะครับ ไปเจอไอ้หน้าแบนเนอร์นะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเจอแบบนี้ แล้วก็กดไปให้จ่ายตังค์เสียความรู้สึกมากๆ blah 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 อันนี้คือเพื่อนๆที่เขาไม่ได้รู้ว่าแอปเนี่ย มันมีทั้งตัวฟรีแล้วก็เสียตังค์เนาะก็คือคนเห็นตัวแบบเฮ้ยอันนี้สวยกดใช้ อันนี้สวยกดใช้ พอกดไปกดมานั่นแหละ ไปเจอตัวเสียตังค์ไง แล้วพอจะเซฟรูปมันให้ขึ้นจ่ายตังค์เว้ยเนี่ยก็พลาดแล้ว ทีเนี้ยก็จะไม่เล่นแอปแล้วเพราะเข้าใจว่ามันเสียตังค์นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีทั้งฟิลเตอร์หรือว่าฟังก์ชันที่มันทั้งฟรีทั้งเสียตังค์เนาะอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเพื่อนๆมือใหม่เปิดมาใช่ป่ะ แล้วมันดันไปใช้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดู เนี่ยไอ้สัญลักษณ์มงกุฎพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยมงกุฎพวกเนี้ยเวลาเราเซฟเราเซฟไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง ไม่มีปัญหาครับเราก็ใช้ตัวที่มันไม่มีมงกุฎนะครับ อย่างในช่องของผมเนี่ยก็จะสอนไม่มีมงกุฎเท่านั้นเลยนะครับ ก็เป็นตัวฟรีนะครับ ก็มาดูกันนะครับอ่ะคนที่เขาไม่รู้ก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่ว่าใครที่เห็นคลิปก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อ ให้เราเลือกตัวสัญลักษณ์ที่ไม่มีมงกุฎหรือว่า ที อาร์ วาย นะครับ หรือว่าถ้าตัวไหนมาเซฟไม่ได้ ก็กลับมาแล้วก็เลือก เอ่อฟิลเตอร์ตัวอื่นสิ อะไรแบบนี้นะครับ มา มาดูตัว Search กันนะครับ ตัว Search อยู่นี่นะครับ ตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะตัว Search นะครับ กดเข้ามาเนี่ย หน้า Search นี่ใหญ่เหมือนกันนะทุกคน ไม่ใช่เล็กๆนะครับ หน้า Search มีอะไรบ้าง ก็สมมุติเราอยากค้นหาอะไรเราก็ค้นหาไป สมมุติ search ว่า cat อย่างเงี้ย มันก็จะมี cat มาเต็มเลยไหมครับ มีอะไรบ้างล่ะ มีแฮชแท็กเห็นไหมครับ แฮชแท็ก มาดูแฮชแท็กเขาแฮชแท็กอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมหาดูนี่เห็นไหม เป็นล้านเลยนะครับแฮชแท็ก cat อันนี้อ่าลองกดเข้าไปดู มันก็จะมี ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด มี replay อ่ะ replay สอนไปแล้วเนาะ replay ก็คือสัญญาอ่าพวก เราใช้ การแต่งรูปเหมือนกับต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับเขาใช้ตัวไหนเราก็ใช้เหมือนเขานะครับ ซึ่ง สวยบ้างไม่สวยบ้าง หรือบางอันอาจจะใช้มงกุฎ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แต่มันสามารถใช้ได้นะครับเนี่ย เป็น cat ทั้งนั้นเลยเห็นไหม ต่อมานี่มีสติกเกอร์นะครับมีสติกเกอร์ replay เห็นไหมก็กดเอาไปใช้ได้นะครับสติกเกอร์เนี่ย หาแบบนี้ก็ได้นะ มันมีให้เลือกเยอะดีนะครับ เขาตัดตัดมาให้เราแล้วไงนะครับ มีทั้ง รูปนะครับ เอ ไอ ก็มีนะครับ ก็มีเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพ สามารถกดติดตามเขาได้นะ ติดตามแฮชแท็กนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรูปภาพ ก็เพื่อนๆที่อยากได้รูปไปแต่งนะครับ ก็เอามาแต่งได้เลยนะครับ มันแต่งได้หมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ เราก็มาแต่งสวยงามใช้ได้ได้หมดนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กอื่นๆที่เขาแนะนำด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการ search นะครับ และเดี๋ยวผมปิด cat ไปก่อน นอกจาก นอกจากตัวนี้นะ ก็จะมีอันอื่นเห็นไหม แฮชแท็ก cat อันอื่นนะครับ เติม S นะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กที่เขาแนะนำที่เกี่ยวกับแมวเนี่ยแหละนะครับ เต็มเลย เข้าไปดูได้นะครับ ช่วยเวลาเราหารูปนะครับ มันก็คล้ายๆ Photoshop นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะมีแบนเนอร์แนะนำ แบนเนอร์แนะนำ ซึ่ง อุ๊ย อันนี้เป็นตัดต่อครับ อันนี้เป็น remove แต่ผมว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยอ่ะ เป็นของเสียตังค์อะ ผมลองให้ดู กดเข้ามานะ อ่า มันก็จะตัดพื้นหลังให้นะครับ ถ้าทรงเนี้ยผมว่าเสียตังค์แน่ๆเลย เดี๋ยวผมลอง ลอง ลองเลือก ลองนะ ลองเพิ่มดูนะ ปึ๊บ สแกน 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 นี่เห็นไหม มีมงกุฎนะครับ ถ้ามีมงกุฎแบบนี้ เซฟไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ผมก็สอนทุกครั้งนะครับ บางคนไม่รู้จริงๆเนาะ เออ เนี่ย ก็ปิดไปก็ไม่ต้องเอานะครับ ไม่เอาก็ได้วะอย่างเงี้ยครับ เออ ต่อมานะครับ ตรงนี้เราผ่านเลยแล้วกันนะ ส่วนใหญ่แบนเนอร์มันจะเป็นตัวเสียตังค์นะครับ ทำไมเขาต้องเอาตังค์ เพราะว่าแอปมันก็ต้องใช้เงินเนาะ ทุกธุรกิจต้องใช้เงินนะครับ ต่อไปครับ ประเภทเนื้อหานี่เขาแยกไว้ให้นะครับ มี background ลองกดเข้าไปดู เห็นไหม ก็จะมี background ที่เขาแยกย่อยมาให้เรานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สมมุติเพื่อนๆแต่งรูปแล้วต้องการ background นะครับ ก็ลองกดเข้าไปใช้ดูนะครับ มีอะไรอีก มี template นะครับ template template เนี่ย เห็นไหม ก็จะมีแยกไปเลยนะครับ เป็น Search อันนี้การค้นหานะครับ แล้วก็สัดส่วนนะครับ เพื่อนๆจะใช้แพลตฟอร์มไหนก็ดูได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้สี่เหลี่ยมเห็นไหม ก็จะข้างล่างก็จะแยกมาให้นะครับ ใบหน้าคนอย่างเงี้ย แยกมาให้ ซึ่งดูสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ มงกุฎ เอาที่มันไม่มีมงกุฎนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ใช้ได้เลย อ่ะ ผมลองกดให้ดูอันนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย เราสามารถลบหรือว่าพิมพ์ข้อความได้นะครับ ความเป็น template เนี่ยสังเกตมงกุฎให้ดีนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นปะ ฟอนต์เนี่ยมงกุฎเยอะนะ ดูให้ดีนะครับ อ่ะ ผมขอยกเลิกไป แล้วก็อะไรอีก หมดแล้วตรงนี้ผมขอ back กลับไป แล้วก็สติกเกอร์นะ สติกเกอร์ สติกเกอร์เห็นไหมครับ ก็จะมีให้เราใช้นะครับ สวยดังนั้นเลย มันเป็นแอปเดียวที่ผมว่าสติกเกอร์แม่งโคตรเยอะ แล้วก็ replay เห็นไหม แยกมาให้ replay แยกมาให้ เห็นไหม อยากใช้ก็กดใช้ได้เลยนะครับ replay ต่อมารูปภาพนะครับ ไอ้หมวด search นี่ก็ไม่ธรรมดา นี่นี่เจอรูปไปแต่ง เอาไปแต่งต่อนะครับ อ่ะ ขอออกนะ แล้วก็ผู้สร้าง ผู้สร้างก็จะเป็น creator ครับ โอ้โห สวยๆเยอะเลยอ่ะ ฝรั่งมันเล่นเยอะเว้ย แล้วมันเก่งทั้งนั้นเลย แล้วก็แฮชแท็กครับ คนไทยไม่ค่อยมีหรอก โอ้ แฮชแท็กครับ อ่ะ ประมาณนี้ จะให้เข้าใจว่ามันหายังไง มันมีอะไรบ้างเท่านั้นแหละ ก็คือการค้นหาแบบแยกประเภทนะครับ นี่หมวดหมู่ยอดนิยมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ template นั่นแหละนะครับ อ่ะ ถ้าผมลองกด YouTube เห็นไหม มันก็จะเป็นหน้า template ให้ใช้นั่นแหละครับ เนี่ย กดลองใช้ได้นะครับ ทั้งหมดนะฮะ Channel Art นะครับ จอสุดท้ายนะครับ เหมือน เหมือนตอนจบอะที่มันจะมี มีคลิปวิดีโอแนะนำอะใน YouTube นะครับ ขนาดย่อ อ่ะ มีแค่นี้ อ่ะ ออกนะครับ เนี่ยประมาณนี้ลองเลือกดู แล้วก็เนื้อหาการตลาดนะครับ มี โอ้ มีโลโก้ โปสเตอร์โฆษณาออนไลน์ ปก ปก นามบัตร ใบปลิว โอ้ เยอะว่ะนะครับ ทุกคน เราลองกดโลโก้ดู โอ้ มีโลโก้ให้ใช้ด้วยนะครับ ฟรีไม่ฟรีดูเองนะ ลอง ลองกดเข้าไปดูนะครับ อุ้ย มันน่ารักดีนะ ดูเป็นไกด์ได้อยู่นะ โลโก้อะ ดูเป็นไกด์ได้ครับ อ่า ต่อไปเนื้อหาเกม มีเนื้อหาเกมด้วย ผมลองกด robot ดูนะ อ๋อ เผื่อใครจะเอาไปใช้ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ เนื้อหาที่พิมพ์ได้นะครับ ปก เมนู นามบัตร อินโฟกราฟิก เสื้อยืด อ่ะ ลองเสื้อยืดสิ โว้ เออเว้ย ใครทำเสื้อ เอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปลองใช้ได้ ทำใส่เล่นน่ะ นะครับ เออ เอ้ย แต่มันมีน้อยว่ะ บางอันนี่มันก็เพิ่มมาใหม่ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ต่อไป เนื้อหาส่วนตัว ชอบไอ้พื้นหลัง iPhone X คืออะไร โอ้ wallpaper เฮ้ย น่ารักอยู่นะทุกคน มันดูกราฟิกดีอะ แต่มันน้อยไปหน่อยวะ ต่อมา โอกาส หมวดโอกาส บัตรสะสมคะแนน อ๋อ โอเค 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 ก็ได้แหละนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นหมวดค้นพบนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หมวดนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ลองเล่นดูได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปแรกแล้วก็มี playlist ของ สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวแยกไว้ให้นะครับ ใครที่อยากเรียนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโฆษณาแนะนำนะครับ เพื่อนๆที่อยากซื้ออุปกรณ์ ไอ ที วันนี้มีอีกแบรนด์หนึ่งแนะนำ Advice ครับ Advice ก็มีโปรนะครับ แล้วก็สามารถช็อปนะครับ เขามีสัญลักษณ์ อ่า Easy e-receipt ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม แต่สัญลักษณ์มันตัวเล็กไปหน่อยว่ะ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ Easy e-receipt นะครับ เพื่อนๆที่ เอ่อ ซื้อนะครับ เพื่อลดหย่อนภาษีจัดได้เลยนะครับ ถึง อ่า สิบห้า กุมภานะครับ เพื่อนๆที่อยากซื้อสินค้าแล้วก็ไปลดหย่อนภาษีนะครับ ช็อปสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ เรท ห้าหมื่น บาท การคืนภาษีก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับฐานภาษีของเพื่อนๆที่เสียอยู่นะครับ เพื่อนๆที่เสียเต็มแม็กนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คืนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ อ่ะ กดให้ดู กด กดสิ กดได้ไหม อ่ะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดให้ดูนะครับ ช็อปที่ Advice ลดหย่อนภาษีได้ ห้าหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆต้องไม่งงนะครับว่า ไอ้ ห้าหมื่น นี่คืออะไร ห้าหมื่น นี่คือเขาให้ช็อปเต็มแม็ก เต็มแม็ก ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เต็มแม็กเหมือนกันของเพื่อนๆที่เสียภาษีฐานสูงสุดจะได้คืน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าฐานไม่ถึงวัดจากอะไรวัดจาก เอ่อ รายได้รวมทั้งหมดทั้งปีของ ของเพื่อนๆนะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า ถ้าเรทสูงสุดก็จะได้คืนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้เขาเขียนเรทไว้ไหมนะครับ นี่นี่แหละ นี่ให้ดูก่อนว่ามันต้องยังไงบ้าง ก็ช็อปนะครับที่ Advice ลดหย่อนภาษีทำอย่างไรนะครับ ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือยื่นภาษีนั่นแหละนะครับ ของคนปก- เอ่อ คนธรรมดานะครับ แล้วก็ต้องสั่งซื้อผ่านหน้าร้านที่ ดับเบิลยู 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 ก็คือเนี่ยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับ ต้องเก็บหลักฐานใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะ e-tax นะครับ เอาไว้ไปลดไปกรอกนะครับ ไปกรอกของปี ปีหน้ามกราปีหน้านะครับ ก็คือของปีนี้ไปกรอกปีหน้านะครับ มันไม่ใช่ปีต่อปีนะครับ นี่วิธีขอใบกำกับภาษี อันนี้กรณีช็อปหน้าร้านนะครับ ก็กรอกข้อมูลนะครับ ขอได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาออนไลน์แล้วกันนะครับ ออนไลน์นี่เลย เลือกนะครับ นี่นี่เลือกใบกำกับภาษีรูปแบบ นี่ e-tax ตรงนี้นะครับ e-tax ตรงนี้นะครับ ที่หน้าชำระเงินแล้วก็มีตรงนี้ขึ้นมา แต่โอ้โหเขาทำไม่ชัดเลยอะ ทำชัดๆหน่อยเซ แอดไว้ โอ้โห แล้วก็กรอกอีเมลนะครับ สำหรับ อ่า รับตรงนี้ครับ e-tax นะครับ เฮ้ยมัน e-tax หรือ e-tech เนี่ยผมอ่านผิดขออภัยนะ แล้วก็เพิ่มใบกำกับภาษีนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการชำระเงินได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์จะเข้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ก็เก็บไว้นะ เอาไปยื่นปีหน้านะครับ อย่าลืมเช็คข้อมูลนะครับ ที่เขาจะเน้นย้ำคือไอ้ชื่อนามสกุลนะครับ ผู้ซื้อที่อยู่บัตรประชาชนแล้วก็เลขนะครับ บัตรประชาชนให้มันตรงให้มันจริงนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเอาไปยื่นภาษีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ของแพลตฟอร์มอื่น ของแพลตฟอร์มอื่นที่เป็น Shopee นะครับ Advice นี่มีร้านใน Shopee ด้วย ก็จะขึ้นตรงนี้ ตอนจ่ายตังค์มันจะขึ้นว่าใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบก็กดเข้าไปแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็อยู่ตรงนี้เข้าอีเมลนะครับ จบต่อไป Lazada ก็มี Lazada อยู่ตรงนี้นะครับ Lazada ตอนหน้าจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้นะครับทำไมไม่มีตัวเลขอ่ะ <laughs> เลือกเมนูใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเหมือนกันนะครับ กรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็นี่เข้าเมลเหมือนกันนะครับ จบต่อไป TikTok ก็มี เออ TikTok ผมไม่รู้เหมือนกันวะเข้าไปข้อความ แล้วก็ของ Advice ตรงนี้ข้อความต้องเป็น Advice ออนไลน์ด้วย แล้วก็แจ้ง อ๋อ แจ้งตรงนี้ครับ แจ้งทางข้อความ TikTok นี่อนาถสุดว่ะ <laughs> TikTok มันไม่ค่อยเข้าร่วมแพลตฟอร์มเรานะครับ เออ ขอออนไลน์เอานะครับ นี่นี่นี่ฐานภาษีอยู่นี่เพื่อนๆดูที่ผมบอกนะครับ ก็คือเต็ม max นะครับ เต็ม max อยู่นี่ เต็ม max คือฐานภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็คือเพื่อนๆที่มีรายได้ตั้งแต่ ห้า ล้านกับอีก หนึ่ง บาทขึ้นไปต่อปีนะครับ ถึงได้ rate นี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผมนะครับ คนปกติผมอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้อยู่ประมาณนี้ ผมก็จะได้คืน ห้าพัน บาท ถ้าผมช็อป ห้าหมื่น นะครับ get เนาะ โอเค มันขึ้นอยู่กับฐานภาษีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เขาที่ผมอ่านให้บอกให้ฟังเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ระวังเรื่องให้กรอกข้อมูลที่เป็นความจริงให้ถูกต้องนะครับ ซื้อไม่ได้ อันนี้คือของซื้อไม่ได้ก็พวกแอลกอฮอล์พวกอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์นี้แอดไว้นะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ใน YouTube นะครับ และนี่ก็เป็น YouTube ผมนะครับ ที่เพื่อนๆดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มาที่วิดีโอนะครับ ชอบคลิปไหนก็กดเข้าไปดู อ่ะ นี่นี่ผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายนะครับ หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ นี่เพื่อนๆสามารถกดได้เลยนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี พวกบัตรเครดิตก็มีนะครับ บัตรเครดิตที่เขา support กับ Banana นะครับ หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ หรือว่า Advice เนี่ยมีเต็มเลยนะครับ นี่มีบัตรเครดิตกรุงศรีซิตี้บาบาบา แล้วก็หมวดอสังหานะครับ ขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ ของบ้านนะครับรีไฟแนนซ์นะครับ ขอสินเชื่อบ้าน มีของเกียรตินาคินนะครับ ซี ไอ บี เอ็ม ยู โอ บี นะครับ แล้วก็ประกันรถยนต์นะครับ อ่า มีนะครับ มีสมหวัง มี ที ที บี นะครับ แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ ขอสินเชื่อได้นะครับ อุปกรณ์กีฬานะครับ มีนะครับ อยากซื้ออุปกรณ์กีฬาจัดได้ อุปกรณ์ ไอ ที นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ มือถือ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada แปะให้หมดเลยนะครับ มีหลายแบรนด์ เพื่อนๆดูเอานะครับ หนังสือออนไลน์ ซี เอ็ด บี ทู เอส มีนะครับ อยากได้แบรนด์ไหนกดได้เลยนะครับ ก็ถ้าซื้อผ่านแบรนด์ผม ผมก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่แบรนด์ผม ถ้าซื้อผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ก็เป็นการ support กันเบาๆนะจ๊ะ เท่านี้แล้วกันเพื่อนๆ จบ